วิชายะวะ อะเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโรเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั้นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขารนิโรธาญาณนิโรเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ นามนิโรธารูปนิโร เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโท เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธาเวทนานิโรเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโร เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธาปทานนิโร เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานนิโรธาภวะนิโร เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธานามรูปนิเทวะทุกขโทมนัสสปายาสานิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นละชาวนโสกะปาริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะ เอวะลัสสะทุกขคัตทัสสะนิโทโหติเต ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ดังนี้